สวัสดีครับเพื่อนนักเทรดนักลงทุนทุกท่านแฟนคลับเซียวบุ๊กทุกคนนะครับวันนี้ก็มีคลิปเกี่ยวกับการเทรดมาเล่าสู่กันฟังอีกเช่นเคยนะฮะ เป็นหนังสือเล่มใหม่ล่าสุดที่ผมไปได้มาจากร้านหนังสือนะครับซื้อที่ C1 นะฮะ Big Mistake นะฮะ เซียนหุ้นยังรู้พลั้งนะฮะ เป็นหนังสือที่ดีมากนะ ผมอ่านแล้วประทับใจมากเลยพยายาม ไล่สรุปครับแล้วก็เอามาเป็น คัดคำคมแล้วกันที่น่าสนใจแล้วก็ ประเด็นคร่าวๆเกี่ยวกับความล้มเหลวของแต่ละคนมาเล่าสู่กันฟังนะครับ คิดว่า น่าจะแบ่งเป็น2 part นะครับเพราะว่าค่อนข้างจะมีเรื่องน่าสนใจเยอะนะครับกลัวมันจะยาวเกินไปนะฮะ ครึ่งแรกนี่ก็น่าจะมีอยู่16คนนะครับครึ่งแรกจะแบ่งเป็น8คนก่อนละกันนะครึ่งต่อครึ่งนะครับ คนแรกคือคุณเบนจามินเกรแฮมครับ อันนี้ก็เป็นศาสดาของเหล่า VI เนาะ ช่วงแรกครับช่วงแรกเขาก็ขาดทุนอยู่นะ short พลาดครับจริงๆตอนนั้นเขาก็มีความรู้นะเขาเก่งนะ เขาเป็นนักวิเคราะห์ที่เชี่ยวชาญนะเพียงแต่ว่า เขาประมาทตลาดเกินไปครับ short พลาดครับขาดทุน 20% พอร์ต ติดลบ 20% ครับแล้วก็ เอาคืนครับแก้แค้นครับเทรดแก้แค้นด้วยการซื้อ long ครับ แต่ด้วยความที่ขาดทุนนะจึง กู้ครับกู้เงินมาลงทุนครับมาเอาคืนครับกลายเป็นว่าตลาดมันร่วงครับ ร่วงหนักเลยเขา long ใช่ไหมแต่ตลาดลงก็ขาดทุนนะครับขาดทุนหนักเลยนะฮะ หนังสือบอกว่าระยะเวลา4ปีจากปี 1929นะ ตลาดมันลงจนถึงปี 1932 เลยนะกี่ปีเนี่ย3ปีครับเกรแฮมขาดทุนไปกว่า 70% ครับเนี่ย ขนาดเขาเป็นนักวิเคราะห์ที่ละเอียดละออและรอบคอบนะครับยังคงขาดทุนได้ขนาดนี้นะครับ เกรแฮมบอกว่าการลงทุนแบบเน้นคุณค่านั้นมันไม่ใช่ยาวิเศษนะครับ สิ่งที่เราคิดว่าราคาถูกอยู่แล้ว มันอาจถูกลงได้อีกครับสิ่งที่เราคิดว่าสูงก็ มีโอกาสสูงขึ้นได้อีกเช่นกันนะครับ ส่วนเผื่อความปลอดภัยหรือว่า margin of safety นั้น อาจจะ ถูกคำนวณผิดพลาดนะครับแล้วก็มูลค่าที่คาดไว้ก็อาจจะ ไม่กลายเป็นความจริงครับนี่เป็นสิ่งที่เกรแฮมเขาเตือน ให้กับนักลงทุนรุ่นหลังๆได้รับรู้ว่าจริงๆแล้ว การลงทุนแบบเน้นคุณค่ามันก็ไม่ได้ perfect นะครับไม่ได้เป็นอะไรที่โอ้โหเอาชนะทุกอย่างครับตลาดแย่ก็พังได้เช่นกันนะครับ ต่อมาคนที่2คือเจสซี่ลิเวอร์มอร์นะครับคนนี้ก็เป็นชื่อดังเช่นกันนะครับ เขาอยู่ในวงจรกำไรหมดตัว เอาคืนครับแล้วก็กำไรเท่าตัวแล้วก็หมดตัวครับวนเวียน ไปวนเวียนมาหลายรอบแล้วก็จบลงด้วยการไม่เหลืออะไรเลยครับแม้กระทั่งชีวิตตัวเขาเองนะครับเขาฆ่าตัวตายนะครับ ปัญหาของเจสซี่ลิเวอร์มอร์คือเขารู้ทั้งรู้นะว่าอะไรควรทำไม่ควรทำแต่ปัญหาคือ เขาห้ามใจตัวเองไม่ได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นอาการ over confidence มั่นใจมากเกินไปแล้วก็ ขาด ไม่มีทักษะหรือว่าไม่ให้ความสนใจเกี่ยวกับ risk และก็ money management เลยครับ นี่เป็นปัญหาของเจสซี่ลิเวอร์มอร์นะครับ ผมชอบท้ายบทผู้เขียนบอกว่า ต่อให้คุณยกคำคมเกี่ยวกับการลงทุนมาเท่าไหร่นะฮะ ก็ไม่มีทางเปลี่ยนข้อเท็จจริงที่ว่าการขาดทุนคือส่วนหนึ่งของการลงทุน และการจัดการความเสี่ยง ก็เป็นส่วนหนึ่งของการลงทุนครับ การทำผิดพลาดแบบซ้ำๆก็เป็นส่วนหนึ่งของการลงทุนเช่นกันนะครับ ทั้งหมดเนี่ย เป็นองค์ประกอบการลงทุนทั้งสิ้นนะครับ ถ้าคุณต้องการหลีกเลี่ยงข้อผิดพลาดที่เกิดจากการตัดสินใจตัวเองนะ คุณไม่จำเป็นต้องสรรหาวลีเกี่ยวกับการลงทุนที่ฟังดูฉลาดมาเลยครับ เพราะว่าสิ่งที่คำคมเหล่านั้นที่คุณมาใช้นั้น มันเป็นเพียงความจอมปลอมครับ มันเป็นการทำให้คุณดูดีไง แต่ว่าแท้จริงแล้วข้างในเน่าเฟะเลยนะฮะ นี่เป็นสิ่งที่โอ้ เจ๋งมากนะฮะ คนที่ 3 คือมาร์คทเวนคนนี้เป็นนักเขียนนะครับ ชื่อดังเลยของอเมริกานะ คนนี้เขาชอบสิ่งประดิษฐ์ครับ เขาเลย ได้คือเขาขายหนังสือขายดีมากคนนี้นะ ชื่อดังนะซื้อขายดีมากก็มีเงินเยอะใช่ไหม ก็โดนหลอกให้ไปลงทุนจริงๆก็ไม่หลอกแล้วก็ชอบนะ ก็ไปลงทุนสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆที่จะเปลี่ยนโลกนะ ก็ ส่วนใหญ่มักจะเละครับ มักจะเละขาดทุน <laughs> ซ้ำซากนะครับ เล่นหุ้นก็ขาดทุนนะ มีตัวหนึ่งที่เขาบอกว่าซื้อหุ้นที่ 78 เหรียญนะ แล้วก็ ไปขายออกที่ 12 เหรียญครับ โอ้ <laughs> ขาดทุนมหาศาลเลยครับ ที่สำคัญคือ เขาเป็นคนที่เสพติดการพนันครับ นี่เป็นปัญหาทำให้เขา ไม่เคยได้ดีในเรื่องของการลงทุนเลยครับทำอะไรก็เจ๊งหมดเลยครับ เพราะว่าเนี่ยผมว่านะเสพติดการพนันแล้วก็ ค่อนข้างที่จะ มีความศรัทธามากเกินไปจนมองไม่เห็นความจริงนะครับ 4 คือคุณจอห์นเมริเวเทอร์นะครับ คนนี้เป็นอัจฉริยะนะครับ ต้นบทผู้เขียนเขาอ้างถึงไอแซคนิวตันนะครับที่เคยเล่นหุ้นนะกำไรมหาศาลนะครับกำไรตอนน่าจะ 100% แล้วก็ขายออกไปครับ คิดว่าวิ่งมาเยอะแล้ว ปรากฏว่าหุ้นตรงนั้นยังวิ่งต่ออีกครับ น่าจะมันจะ 8 เท่านะเขาทนไม่ไหวครับ จึงเอาเงินก้อนใหม่ ซึ่งใหญ่กว่าเดิมนะมาซื้อครับ ปรากฏว่า ไปซื้อที่ยอดดอยครับ มันจบรอบครับ ร่วงแรงครับนะฮะขาดทุนเละเทะเลย 75% ครับ เจ๊งหนักเลย มันเป็นบทเรียนที่ นิวตันเนี่ยถึงกับโอดครวญนะครับว่าตลาดหุ้นเนี่ย แม้แต่อัจฉริยะยังเอาชนะไม่ได้เลยนะครับเนี่ย ตลาดไม่อาจอธิบายได้ด้วยสมการเชิงเส้นหรือสูตรคณิตศาสตร์นะครับ ถ้าคุณพยายามใช้สมการคณิตศาสตร์มาคำนวณนะ แรกๆอาจจะได้กำไรครับ แต่ในที่สุด ก็จะล้มเหลวในท้ายที่สุดครับ และบางครั้งนั้นมันอาจไม่เคยใช้ได้ด้วยซ้ำไปนะครับ คุณจอห์น มารีเวเทอร์นี่ก็จบคณิตศาสตร์วิศวกรรมนะครับ เขาก็ใช้นะครับ ใช้สูตรคณิตศาสตร์มาคำนวณตลาดนะครับ ช่วงแรกก็ได้กำไรมหาศาลนะ มีชื่อเสียงครับ แล้วเขาก็มั่นใจมากจึงเปิดเผย กลยุทธ์คำนวณให้โลกรู้ครับ นั่นแหละครับ ด้วยความที่เขาดังมากกันก็ถูกอิจฉาครับ จึงถูกดักทางครับ จริงๆการตลาดการเทรดนี่แหละครับ มันจะมีสองฝั่งใช่ไหม ถ้าคุณเก่งมากเนี่ยจะมีคนหนึ่งที่ จ้องจะเล่นงานคุณนะครับ มันจะเป็นเหมือนฝั่ง short กับฝั่ง long ครับ จอห์น มาริเวเทอร์ก็เละครับ ขาดทุนหนักเลย แต่ขาดทุนเขาก็ยังมั่นใจในสูตรที่เขาเปิดเผยให้โลกรู้นะครับ กู้เงินมาถมครับ มาเพื่อที่จะเพิ่มสภาพคล่องครับ แล้วก็ ขาดทุนยับเยินครับ ในนี้เขาบอกว่าขาดทุนถึง 1,990 ล้านเหรียญเลยนะครับ ถ้าเป็นเรื่องของตลาดแล้ว สติปัญญาบวกกับความมั่นใจในตัวเองเกินเหตุ ถือว่าเป็นสูตรสำเร็จของหายนะนะครับ นี่เป็น ข้อคิดจาก เคสของคุณจอห์น มารีเวเทอร์นะครับ คือความมั่นใจเกินเหตุแล้วก็ฉลาดเกินไปครับนะฮะ คนที่ 5 คือคุณแจ็คโบเกิลนะครับ คนนี้ก็เก่งเช่นกันนะครับ ในชีวิตเขานั้นก็ ชีวิตการลงทุนเขานะ เขาก็ผ่านทั้งช่วงเวลาที่สำเร็จ ล้มเหลวแล้วก็กลับมา ยิ่งใหญ่ได้อีกครั้งหนึ่ง แต่เขาก็ไม่หมดตัว เหมือนเจสซี่ลิเวอร์มอร์นะเขาก็กลับมาได้แล้วก็ยืนหยัดได้นะครับ การลงทุนนั้นเปรียบเสมือนการเดินทางไกล บ่อยครั้งต้องใช้เวลาทั้งชีวิต บนเส้นทางมีทั้งความสำเร็จ ความล้มเหลว ความฝัน ความหวัง และก็เรื่องราวต่างๆมากมายนะครับ คุณแจ็คโบเกิลนี่ก็เริ่มต้นด้วยกองทุนเวลลิงตันครับ ปั้นพอร์ตโตมหาศาลครับ แต่จากนั้นเนี่ยตลาด มันเข้าสู่ช่วงที่กลยุทธ์เขาไม่ work ครับ ขาดทุนครับ ขาดทุนเนี่ยก็ มีการควบรวมครับ พยายามสู้ครับ แล้วก็ ไม่ฟื้นครับ ขาดทุนหนักไปครับ จึงโดนไล่ออก เขาก็ใช้เวลาที่ตกงานนี่แหละ ไปเรียนรู้ความผิดพลาดครับ และพัฒนากลยุทธ์ให้ดีกว่าเดิมครับ แล้วก็เริ่มตั้งกองทุนใหม่ แล้วก็กลับมาสำเร็จยิ่งใหญ่กว่าเดิมครับนี่ฮะ ผู้เขียนเขา บอกว่าสิ่งสำคัญที่สุดในการค้นพบ ระเบียบวิธีที่คุณใช้แล้วสบายใจก็คือ ระเบียบนั้น ต้อง ใช้แล้วสบายใจแล้วก็ทำซ้ำได้นะครับ ซึ่งมันต้องมีกระบวนการ ที่ ดีพอรัดกุมและทำซ้ำได้นะครับ เพราะตลาดหุ้นนั้น มันมีเรื่องที่คุณคาดไม่ถึงมากมายครับ การที่คุณจะเอาชนะได้คุณต้องมีกระบวนการที่ ไม่ใช่การแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับแต่ คุณต้องมีกลยุทธ์ครับใครก็ตามที่ไร้กลยุทธ์จะเป็นผู้แพ้ อย่าง น่าอดสูที่สุดนะครับ การลงทุนคือการเดินทางค้นหาตัวเองและต้องใช้เวลายาวนานตลอดชีวิต ถ้าคุณยังตัดสินใจไม่ได้ก็จงเดินหน้าค้นหาต่อไปนะครับ เนี่ยครับการลงทุนที่แท้จริงต้อง เป็นการเรียนรู้ตลอดชีวิตนะครับ อย่าได้แบบ เลิกล้มความตั้งใจถ้าคุณอยากจะเอาจริงเอาดีด้านนี้นะครับ 8 เป็นคุณไมเคิลสไตน์ฮาร์ดนะครับ คนนี้เขาบอกว่าเป็นอัจฉริยะจะเกิดเลยฮะ เลือกหุ้นแม่นยำมากครับตั้งแต่เด็กเลยนะ เขาก็ ด้วยความมั่นใจเขาเลยตั้ง hedge fund ตัวเองครับ แล้วก็กำไรนะครับกำไรเพียงแต่ว่า เขาเป็นคนที่ ก้าวร้าวดุดันแล้วก็ คือเป็นคนโมโหง่ายนะควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้นะเป็นเผด็จการนะครับ นิสัยสไตล์การเทรดเขาใช้คือเป็นเทรดเร็วนะ เทรดเร็วเข้าออกเร็ว แต่ด้วยความที่เขาเทรดกำไรมากมายใช่ไหม ทีเนี้ยมาถึงจุดหนึ่งอ่ะพอร์ตโตมากไง เทรดตลาด ในประเทศไม่พอละต้องมีการ ไม่กับโยกย้ายไปต่างประเทศ กลายเป็นว่าตลาดที่เขาไปเทรดนั้น เขาไม่ค่อยเชี่ยวชาญครับเขา รู้ไม่จริงอะนะเป็นน่าจะเป็นตลาดของฝรั่งเศสนะครับ ช่วงหนึ่งทำได้ดีช่วงแรกนะเพียงแต่ว่า กฎเกณฑ์การเงินเปลี่ยนครับอเมริกาปรับดอกเบี้ยนะครับโอ้โหเขาขาดทุนทันทีนะครับเหมือนกับล้มทั้งยืนนะฮะ ขาดทุน800 ล้านเหรียญนะฮะภายในเวลา4วันเอง เขา หมดท่าเลยครับ หมดใจแล้วก็ตัดสินใจเกษียณทันทีเลยครับคือเขาแบบ เหมือนกับเป็นคนแพ้นะครับนี่ฮะ บทเรียนจากคุณไมเคิลสไตน์ฮาร์ดก็คือว่าถ้าคุณกำลังจะเริ่มลงทุนในหลักทรัพย์ที่ไม่ค่อยรู้จัก จงใช้เวลาศึกษาอย่างละเอียดลงทุนก้อนแรกด้วยเงิน ก้อนน้อยๆก่อนนะครับแล้วก็จำกัดผลขาดทุนเพื่อถนอมแรงไว้สู้ในวันข้างหน้านะครับเนี่ย น่าจะเหมาะสมกับมือใหม่นะครับคือถ้าคุณเพิ่งเข้ามาเทรดแล้วนั้นอย่าเพิ่งได้เอาเงินก้อนโตมาลงครับแบ่งเงินก่อนมาเรียนรู้ก่อนคุณยังไม่รู้เรื่องหรอกครับคุณเข้ามา อ่านหนังสือมา10เล่มก็ได้แค่ เปลือกมันนะกระพี้มันได้แค่เปลือกมันนะครับได้แค่แบบผิวๆมันนะครับคุณรู้ไม่จริงหรอกดังนั้นอย่าพึ่งเลยอย่าพึ่งจัดหนักครับนะถนอมแรงไว้หน่อยครับนะฮะ7คุณเจอรี่ใช่นะครับ คุณอาจไม่ฉลาดอย่างที่คุณคิดคนนี้ทำให้ผมนึกถึงคนหนึ่งคือคุณอะไรนะ ล่าสุดเนี่ยกองทุนอาร์คครับคล้ายๆกันเลยนะคือ คุณอาจไม่ได้ฉลาดอย่างที่คุณคิดนะครับอย่าสับสนระหว่างความฉลาดกับตลาดขาขึ้นนะครับ คนเรามักเข้าใจผิดว่าตัวเองมีความสามารถในการเลือกหุ้นที่ดีกว่าค่าเฉลี่ยทั้งที่ความจริงแล้ว ในตลาดที่เป็นขาขึ้นนั้น หุ้นทุกตัวก็วิ่งขึ้นเช่นกัน ทุกคนก็กำไรครับในตลาดขาขึ้นนะครับ อย่าคิดว่าคุณเป็นอัจฉริยะในตลาดขาขึ้นมันขาดนะครับ คุณเจอรี่ชัยนี่ก็เป็นผู้บริหารเงินคนดังนะครับ เป็นคนแรกๆนะที่ว่าเป็นเซเลบอะครับ เขามาบริหาร Fidelity Capital Fund นะครับ ใช้สไตล์การเทรดด้วยการเข้าและออกอย่างรวดเร็วนะครับ คือ ถ้าตัวนั้นขึ้นเร็วกว่าตลาดเขาก็จะเข้าซื้อ แล้วก็ถ้ากระแสเริ่มตกเขาจะขายแล้วก็หาหุ้นตัวใหม่เขาจะใช้หลักการเล่นเร็วครับ พอร์ตโตนะครับ พอร์ตโตถึง 296% นะครับ จึงออกไปตั้ง hedge fund ใหม่ครับ Manhattan Fund นะครับ ช่วงแรกก็ตลาดขาขึ้นนะกำไรคึกคะนองครับกำไรครับ กำไรเลยครับกำไรมหาศาลเลยซื้อหุ้นบางตัวเนี่ย โตหลายเด้งนะ แต่ปรากฏว่า พอตลาดพลิกกลับครับ ตลาดจบรอบครับ จะไม่ผิดน่าจะเป็น bubble หรือเปล่านะ มันลงแรงครับ เขาไม่รู้ตัวครับว่าตลาดมันจบรอบไปแล้ว เขายังฝืนเทรดสู้ครับ ยิ่งเทรดยิ่งแพ้ ยิ่งเทรดยิ่งแพ้ แล้วก็ กองทุนนั้นประสบการณ์ขาดทุนแล้วเขาก็ขายบริษัททิ้งครับ ด้วยราคาที่ถูกมากครับ เมื่อเทียบกับตอนที่เขาโด่งดัง อย่างยิ่งใหญ่ตอนนั้นนะครับ 8 ครับ คนสุดท้ายนะครับสำหรับ EP นะครับ คือคุณวอร์เรน บัฟเฟตต์นะครับ วันนี้ก็เรารู้จักกันดีเนาะ คนนี้ก็ เคยมีความมั่นใจในการวิเคราะห์ตัวเองเกินพอดีครับนะฮะ คือเขาไปซื้อบริษัท Dexter นะครับ ที่เขาก็มองว่ามันราคามันถูกนะ แต่เขาลืมครับ เขาลืมมองความสามารถในการแข่งขันระยะยาวครับ ทำให้ ขาดทุนเพราะว่าธุรกิจนั้น มันไม่เติบโตไม่มีกำไรนะครับ เขาจึง มีปัญหาคือบทเรียนที่ได้จากบัฟเฟตต์คือว่าความมั่นใจเกินพอดีครับ จริงๆแล้วความมั่นใจเกินพอดีนั้นมันฝังแน่นอยู่ใน DNA เรานะ แต่ว่าแม้ว่าเราจะรู้ว่ามันมีแต่การป้องกันตัวเองไม่ให้ความมั่นใจแบบนี้ครอบงำเนี่ยก็เป็นเรื่องยากนะครับ วิธีการที่สุดในการป้องกันความมั่นใจเกินพอดีหรือว่า over confidence นี่คือว่า คุณต้องวางแผนล่วงหน้าครับ ตั้งกฎเกณฑ์ที่ช่วยบอกว่า เมื่อไหร่ที่คุณพลาดครับ เช่นกำหนดเป็นระดับราคามูลค่าความเสียหายหรือว่าตั้งเปอร์เซ็นต์ที่ขาดทุนครับ การตัดสินใจล่วงหน้าโดยเฉพาะการตัดสินใจยอมรับความพ่ายแพ้นั้น จะช่วยให้เราเอาชนะอุปสรรคที่สำคัญที่สุดได้ครับเนี่ยคือ จะช่วยเราไม่ขาดทุนหนักพอร์ตไม่เจ๊งนั่นเองนะครับ นี่เป็นทั้งหมดนะครับของครึ่งแรกนะครับ สรุปหนังสือ Big Mistake ครับ เซียนหุ้นยังรู้พลั้งนะครับ ยังตอนนี้มีขายนะครับ มีขายที่ร้านหนังสือทั่วไปนะ ผมซื้อที่ C1 นะครับ ซื้อมาอ่านครับเล่มนี้ดีมากครับ มีคำคมเยอะแล้วก็ให้ข้อคิดที่ดีมากเลยครับ เท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันอีก EP นึงนะครับ เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ